สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใครๆก็เข้าครัวค่ะและวันนี้นะคะเชฟมากับโจทย์ที่ว่าจะใช้ผักกาดขาวทำอาหารอะไรให้มีวาไรตี้และก็อร่อยมากขึ้นนะคะหนึ่งในเมนูครีเอทีฟและอยากนำเสนอค่ะก็คือตัวผักกาดขาวห่อเต้าหู้ทำฉู่ฉี่เป็นมังสวิรัตินะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะว่าทำยังไง ส่วนผสมของเต้าหู้ห่อผักกาดขาวมังสวิรัตินะคะ เราเอาเต้าหู้ค่ะเราเลือกเป็นเต้าหู้ขาวแบบนิ่มนะคะคุณภาพดีค่ะ ส่วนต่อมาค่ะผักกาดขาวค่ะเลือกแบบต้นแล้วก็ใบใหญ่นิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะต้องเอามาห่อเต้าหู้ให้มิดนะคะ แล้วเราใช้ต้นหอมค่ะในการมัดนะคะให้การห่อเนี่ยมีความแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนต่อมาค่ะเราใช้ตัวกะทิกล่องนะคะสำหรับทำน้ำฉู่ฉี่ค่ะ แล้วเราปรุงรสด้วยนะคะตัว พริกแกงเผ็ดค่ะ ซอสของฉู่ฉี่ก็คือทำมาจากพริกแกงเผ็ดนะคะแล้วก็แต่งรสเค็มนะคะด้วยซีอิ๊วขาวค่ะรสหวานด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ใช้น้ำมันนิดหน่อยนะคะเป็นน้ำมันพืชในการเพิ่มความเงาและมันให้กับตัวฉู่ฉี่ค่ะ สุดท้ายค่ะสำหรับแต่งกลิ่นนะคะเราใช้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงสำหรับแต่งสีค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ food travel dot ที วี ไปดูวิธีการทำกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราจะทำทำการเตรียมผักกาดขาวนะคะให้มีความนิ่มพอนะคะที่จะมาห่อเต้าหู้นะคะเราเลือกใบใหญ่ๆค่ะแล้วหั่นตัวรากออก นะคะแล้วก็เอาตัวผักกาดขาวนะคะนึ่งในไมโครเวฟนะคะใช้ไฟสูงสุดนะคะ ใช้เวลาประมาณสองนาทีครึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่มีตัวไมโครเวฟเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเลือกใช้เป็นการต้มน้ำแล้วก็เอาตัวใบผักกาดขาวเนี่ยลงไปลวกก็ได้นะคะ ในระหว่างที่ลวกผักกาดขาวเนี่ยก็ถือโอกาสนะคะลวกต้นหอมไปพร้อมกันนะคะให้มีความนิ่มแล้วก็จะได้ใช้แทนเชือกมัดนะคะ ระหว่างที่เรารอผักกาดขาวนะคะเราจะเตรียมน้ำฉู่ฉี่ไว้เลยนะคะเป็นการประหยัดเวลาค่ะเริ่มจากตั้งกระทะนะคะใช้ไฟกลางค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ พอเรารอน้ำมันร้อนได้ที่สักครู่นะคะเราเอาพริกแกงเผ็ดนะคะลงไปผัด กับน้ำมันนะคะ ในเครื่องแกงของพริกแกงเผ็ดเนี่ยค่ะเขาก็จะมีพวกพริกแห้งหอมแดงกระเทียม นะคะแล้วก็อันนี้เป็นมังสวิรัติก็จะมีกะปิเจนะคะซึ่งเกิดจากพวกถั่วเผาเล็กน้อยนะคะให้เกิดความหอม เพิ่มความหอมนะคะด้วยใบมะกรูดฉีกนะคะ ลงไปอีกเล็กน้อย ตอนนี้เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะเราจะเติมกะทิลงไปค่ะ ไม่ต้องเติมหมดนะคะค่อยๆเติมลงไปเพื่อเราจะให้เคี่ยวให้ตัวกะทิอะค่ะแตกมันค่ะ ฉู่ฉี่ต้องออกน้ำจะออกแห้งๆแล้วก็ เงามันนะคะ ระหว่างนี้เราจะเคี่ยวกะทิกับตัวพริกแกงเผ็ดนะคะไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรากลับมาชมกันค่ะว่าขั้นตอนต่อไปทำไง ตอนนี้ฉู่ฉี่ก็เริ่มงวดแล้วนะคะเราจะปรุงรสค่ะด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะกระจายตัวไปทั่วนะคะ ระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการปิดไฟไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะรอเอาผักกาดขาวไปห่อเต้าหู้ให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวเรากลับมาทำขั้นตอนนี้กันต่อค่ะ ค่ะจากตรงนี้นะคะเราจะเตรียมเอาผักกาดขาวนะคะมาห่อกับเต้าหู้ค่ะ เราใช้เต้าหู้นะคะครึ่งแผ่นกับผักกาดขาวหนึ่งใบนะคะ เราห่อให้เรียบร้อยนะคะ สาเหตุที่เราต้องเอาผักกาดขาวนะคะมาห่อเต้าหู้เนี่ย เราต้องการลดสัมผัสของผักนะคะที่ยังมีลักษณะเป็นใบเต็มๆอยู่นะคะ แล้วก็เวลาเรากัดลงไปเราจะได้ความชุ่มชื้นแล้วก็ความกรอบของผักเนี่ยและหลังจากที่เราสัมผัสกับความกรอบของผักแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าไปสัมผัสกับ ความนุ่มของเต้าหู้อีกทีหนึ่งทำให้ฉู่ฉี่เต้าหู้เนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะโอเคค่ะหลังจากเราห่อเรียบร้อยแล้วค่ะเราเอาตัวที่เต้าหู้ที่ห่อเรียบร้อยหย่อนลงตัวฉู่ฉี่ได้เลยค่ะ ใช้เวลาต้มแล้วก็เคี่ยวนะคะถ้าเกิดซอสฉู่ฉี่แห้งค่ะเราก็จะเติมกะทิลงไปนะคะแล้วก็เคี่ยวไปจนกว่าตัว ฉู่ฉี่นะคะจะงวดแล้วก็ตัวซอสเนี่ยซึมเข้าไปในตัวเต้าหู้ด้วยค่ะ โอเคค่ะเชฟก็จะเร่งไฟเล็กน้อยนะคะตรงนี้จะใช้เวลาเคี่ยวอีกสักประมาณห้านาทีนะคะเพื่อจะให้ตัว ฉู่ฉี่ผักกาดขาวห่อเต้าหู้เนี่ยเสร็จสมบูรณ์นะคะเดี๋ยวเรากลับมาชมกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เคี่ยวน้ำฉู่ฉี่จนกระทั่งน้ำฉู่ฉี่เนี่ยเข้าไปในเนื้อเต้าหู้และก็ตัวผักกาดขาวเรียบร้อยแล้วนะคะจากนี้เราจะจัดลงจานแล้วค่ะ เลือกขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะคะ เชฟเตรียมจานสีขาวรองใบตองไว้นะคะ เราใช้ชิ้นเดียวก็พอนะคะจัดเสิร์ฟสำหรับหนึ่งที่นะคะ แล้วก็เอาน้ำฉู่ฉี่นะคะที่ข้นๆแล้วก็มีมันเล็กน้อยค่ะ ราดข้างบนนะคะ ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้านะคะแดงที่ซอยเอาไว้แล้วก็ใบมะกรูดซอยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม ฉู่ฉี่นะคะเต้าหู้ห่อด้วยผักกาดขาวนะคะเป็นมังสวิรัตินะคะมื้อนี้สำหรับครอบครัวที่ชอบอาหารมังสวิรัติหรือว่าวันไหนที่คุณอยากจะมีความรู้สึกอยากจะไม่เบียดเบียนเนื้อสัตว์นะคะสำหรับอัตราส่วนผสมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะและวันนี้นะคะขอให้มีความสุขกับการรับประทานอาหารค่ะสวัสดีค่ะ